แนะนำ 5 mod ที่มีแล้วชีวิตในเกม The Sims 4 ของคุณจะดีขึ้นสำหรับมือใหม่จะมีอะไรบ้างตามมาดูกันค่ะ UI Cheat Expansion mod หนึ่งในดวงใจใครหลาย ๆ คน เพราะ mod นี้นะสามารถที่จะโกงค่าสถานะต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นหลอดความต้องการ โกงเวลาสภาพอากาศ ค่าทักษะ ค่าความสนิท และอื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแค่คลิกขวา เรียกได้ว่าที่ไหนมีคลิกได้ก็โกงได้ทั้งนั้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะอาจจะยังบริหารตัวละครไม่เก่ง mod นี้ช่วยคุณได้เลย แต่ข้อระวังนะคะอย่าใช้มันเยอะเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกมของคุณเนี่ยมันง่ายซะจนหมดความสนุกและท้าทายไปได้เลยนะคะ Selectable Pets Always โดยปกติแล้วนะคะเราจะไม่อาจคลิกเพื่อดูค่าความต้องการของน้องสัตว์เลี้ยงต่างๆในเกมเราได้เลย แต่ mod นี้ช่วยคุณได้ค่ะ เราจึงสามารถเช็คและใช้คำสั่งให้น้องๆไปทำธุระส่วนตัว หรือว่ากดเล่นของเล่น สั่งนั่งสั่งนอนต่างๆ เองได้เลย บอกเลยว่า mod นี้ใครใช้แล้วสบายสุดๆ ใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในเกมควรหามาไว้เลยนะคะ Better BuildBuy Organized Debug mod ที่สายสร้างขาดไม่ได้เลยนะคะเหมือนขาดใจทีเดียวสำหรับ Better BuildBuy Organized Debug mod นี้จะสามารถทำให้เราดึงไอเทมต่างๆ ในโหมดสร้างมาใช้ได้เลย โดยไม่ต้องใส่สูตรในเกมให้ยุ่งยากอีกต่อไป mod ที่ครอบคลุมการใช้งานและเอื้ออำนวยสำหรับสายสร้างมากที่สุด โดยจุดเด่นของเขาคือการจัดสรรหมวดหมู่ไอเทมต่างๆ ขยายช่องไอเทมให้ใหญ่สะใจขึ้น สามารถที่จะกด Copy สิ่งของที่เป็น debug ได้ โดยปกติทำไม่ได้นะ และอื่นๆอีกมากมาย บอกเลยว่าใครที่ชอบสร้างบ้านคุณจะต้องรัก mod นี้อย่างแน่นอนค่ะ Better Autonomous Homework mod นี้จะช่วยทำให้ลูกๆของคุณหยิบการบ้านขึ้นมาทำเมื่อเขาอยู่ที่บ้าน และไม่เพียงเท่านั้นนะคะยังทำให้พวกเขาทำการบ้านไวขึ้น ตามระดับเกรดที่พวกเขามี โดยระดับ A จะเร็วขึ้น 100%ระดับ B เร็วขึ้น 75%ระดับ C เร็วขึ้น 50%และระดับ D เร็วขึ้น 25%ตามลำดับ หากใครที่ชอบเลี้ยงลูกบอกเลยว่า mod นี้ช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ MC Command Center เรียกได้ว่าเป็นอีก mod ที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้แล้วสำหรับ MC Command Center เพราะเขาจะเป็น mod ที่ช่วยปรับแต่งทั้งระบบเกมได้อย่างมากเลย เหมาะสำหรับสายทำคอนเทนต์หรือว่าสายสร้างเรื่องราว The Sims ของตัวเองนะคะ โดยบางสิ่งบางอย่างตัวเกมเดิมของเราเนี่ยทำไม่ได้ เช่นการตั้งค่าความสัมพันธ์ การตั้งค่าเรื่องราวให้กับ NPC ของเราไม่ว่าจะเป็นอาชีพ คลับ การแต่งตัว เรียกได้ว่าครอบคลุมแทบจะทั้งหมดในเกมเลยก็ว่าได้ บอกเลยว่า mod นี้เป็นอีก mod หนึ่งที่ควรหามาติดเครื่องกันไว้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซื้อภาคเสริมเกม The Sims 4 ผ่านเว็บ EA หรือว่าแอป EA อย่าลืมใส่โค้ด RABPINKS เพื่อเป็นการสนับสนุนลิสาได้นะคะ ใช้เถอะนะคะ เพื่อค่านมลูก